สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นไกด์ตัวละครใหม่ หรือว่าน้อง Silver Wolf นั่นเองนะครับสำหรับ Silver Wolf ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มันมาเปลี่ยน meta ของเกม Honkai Star Rail เลยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนว่า Silver Wolf เนี่ยเป็นสายลบล้างนะครับ จุดเด่นที่สุดของสายลบล้างก็คือ debuff อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Silver Wolf เนี่ยมันเป็นมหาเทพ debuff ครับ เพราะว่าถ้ามาเทียบกับตัวละครสายลบล้างตัวอื่นในเกมที่มีนะตอนนี้นะครับ Silver Wolf เป็นตัวละครที่มี debuff ถึง เจ็ด อย่างนะครับ จากตัวละครตัวน้องเองอย่างเดียวนะ และถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Lightcone พิเศษประจำตัวน้องนะครับ ก็จะมี debuff เพิ่มไปอีก หนึ่ง อันเป็น แปด อย่างเลยครับ อย่างที่สองนะครับ Silver Wolf สามารถเพิ่มจุดอ่อนธาตุให้กับเป้าหมายได้ครับ ซึ่งการเพิ่มจุดอ่อนธาตุให้กับเป้าหมายเนี่ยมันเป็นอะไรที่โกงมากเพื่อน เพราะ mechanic ของเกมนี้นะครับมันจะเล่นกับเกราะเป็นส่วนมากอยู่แล้วนะ monster แต่ละตัวมันจะมีเกราะอยู่นะครับ และเราจำเป็นต้องใช้ธาตุให้ตรงกับจุดอ่อนของมอน เพื่อที่จะสามารถทำลายเกราะได้นะครับ ซึ่ง Silver Wolf นะครับ ณ patch ปัจจุบันเป็นตัวละครตัวเดียวที่มีความสามารถเพิ่มจุดอ่อนให้กับเกราะของเป้าหมายได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ สาม ครับสำหรับ Silver Wolf นะครับ เพียงแค่ E ศูนย์ ก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้ดีมากๆ ในหน้าที่ Damage Debuffer นะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะใช้งานน้องให้แบบ ค่อนข้างเป็น damage หลักหวังพึ่งได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องลงทุนเพิ่มหน่อยครับ เพราะว่าใครที่อยากจะหวัง damage จากน้องสูงๆเลยนะ ต้องปลด E สี่ ให้ได้ครับ เป็นขั้นต่ำนะ แล้วก็สูงสุดครับ E หก นะ damage ของน้องเนี่ยจะก้าวกระโดดเรียกได้ว่าแบบเท่าตัวเลยครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับสำหรับน้อง Silver Wolf นะครับ ทางเกมเนี่ยเขามีกิจกรรมพิเศษนะครับ แจก Lightcone ที่เหมาะกับน้อง Silver Wolf มากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการน้องนำไปเป็น role debuffer อยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่า Lightcone แจกอันนี้ของน้องเนี่ยเป็น Lightcone ที่โคตรโคตรดีนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้น้อง Silver Wolf E ศูนย์ นะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆใช้ Lightcone แจกอันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถปลด max ได้เลย แล้วก็เราจะสามารถวนไม้ตายของ Silver Wolf นะครับ ก่อนที่ debuff มันจะหมดได้นะ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับสำหรับ Silver Wolf นะครับตัวละครตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่สามารถจัดไปได้กับทีมแบบหลากหลายมากนะครับ และยิ่งในอนาคตนะครับถ้ามีตัวละครเข้าใหม่มากขึ้นกว่านี้นะครับตัวละคร Silver Wolf ตัวนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเฉิดฉายมากขึ้นกว่านี้ด้วยครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นจุดเด่นคร่าวๆของ Silver Wolf นะครับซึ่งจุดเด่นของ Silver Wolf มาขนาดนี้นะครับแล้วใช้จริงเนี่ยมันดีอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยผมก็มีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ผมก็จะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับโดยทีมแรกที่ผมใช้นะครับก็จะมี JingYuan กับทิงหยุนนะครับส่วนทีมที่สองนะครับก็จะเป็น JingYuan Jingyuan แล้วก็ Silver Wolf นะครับมาดูกันว่าถ้าเรามี Silver Wolf เพิ่มไปอีกตัวเนี่ยจะสามารถ boost damage ได้เพิ่มมากขึ้นขนาดไหนนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ดูจากคลิปได้เลยนะก็สำหรับตรงนี้เนี่ยผมก็พยายามแปะ debuff ทุกอย่างนะครับให้กับศัตรูนะสำหรับทีมแรกผมจะมีใช้ skill E Jingyuan แล้วก็ไม้ตายของ Jingyuan นะครับส่วนทีมที่สองที่มี Silver Wolf เพิ่มไปนะครับผมก็จะใช้ท่า E และท่าไม้ตายของ Silver Wolf นะครับส่วน Lightcone ของ Silver Wolf ที่ผมใช้ในคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็เป็น Lightcone แจกนะครับไม่ใช่ Lightcone ประจำตัวน้องนะซึ่ง damage ที่ boost ขึ้นมาเนี่ยมัน boost เรียกได้ว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆอัพ skill level ของน้องยิ่งสูงนะครับมันก็จะยิ่ง boost ได้มากกว่านี้อีกนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันจะต้องพึ่งดวงนิดนึงก็คือเอ่อพรสวรรค์ของน้องครับเวลาที่น้องทำการโจมตีนะครับมันจะมีโอกาสสุ่ม debuff สามอย่างนะครับถ้าโชคดีมันไปสุ่มโดน defense นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำ damage ให้กับศัตรูได้มากขึ้นกว่าเดิมนะต่อมาเรามาดูความสามารถของน้องกันเลยดีกว่าว่า Silver Wolf ตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเริ่มต้นจากการโจมตีปกติก่อนนะครับสำหรับ Silver Wolf นะครับจะสามารถโจมตีเป้าเดียวสร้าง damage ควอนตัมให้กับศัตรูเป้าหมายหนึ่งตัวได้นะครับต่อมา skill ต่อสู้ครับ Allow Change นะครับสำหรับท่านี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะสามารถเพิ่มจุดอ่อนประเภทเดียวกับเป้าหมายฝ่ายเราที่อยู่ในการต่อสู้หนึ่งอย่างแก่เป้าหมายที่กำหนดหนึ่งตัวได้นะครับและนอกจากนี้ยังสามารถลดค่าความต้านทานประเภทที่สอดคล้องกับจุดอ่อนดังกล่าวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเวลาสอง turn ด้วยครับซึ่งจุดอ่อนที่ Silver Wolf สามารถเพิ่มให้กับเป้าหมายได้นะครับมันจะเพิ่มได้แบบเดียวนะเพื่อนๆและนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะทำให้ความต้านทานทุกประเภทของเป้าหมายดังกล่าวนะครับลดลงอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นนะไปเลยเวลาสอง turn ด้วยครับซึ่งความสามารถลดความต้านทานทุกประเภทตรงนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือเป้าหมายเนี่ยจะโดน damage มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อนๆอีกทั้งยังสามารถสร้าง damage ควอนตัมให้กับศัตรูได้ด้วยครับก็เรียกได้ว่าท่าเดียวนะครับ <laughs> มี debuff ถึงสามอย่างนะที่สำคัญยังมี damage ควอนตัมด้วยนะครับหลักการเพิ่มจุดอ่อนของ skill Silver Wolf ทำงานยังไงนะครับขั้นตอนแรกสุดนะครับมันจะดูธาตุของทีมเราก่อนนะครับว่ามีธาตุอะไรบ้างอย่างเช่นทีมผมตอนนี้นะครับมี Silver Wolf JingYuan แล้วก็ชิงเช่ใช่ไหมครับจะมีธาตุควอนตัมแล้วก็ธาตุสายฟ้าอยู่นะครับโดยตามหลักปกติเวลา Silver Wolf ใช้ skill นะครับมันก็จะมีโอกาสที่ Silver Wolf จะสามารถเพิ่มจุดอ่อนควอนตัมแล้วก็สายฟ้าให้กับศัตรูได้นะครับแต่สิ่งที่เราต้องดูประกอบด้วยนะครับก็คือจุดอ่อนบนหัวของศัตรูเพื่อนๆอย่างเช่นถ้าศัตรูนะครับมีจุดอ่อนธาตุไฟธาตุควอนตัมแล้วก็กายภาพอยู่นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่ Silver Wolf ใช้ skill นะครับมันจะไม่เพิ่มจุดอ่อนควอนตัมให้กับศัตรูนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันมีจุดอ่อนควอนตัมอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่ Silver Wolf ใช้ skill นะครับมันจะบังคับเลยว่าศัตรูเนี่ยจะโดนจุดอ่อนสายฟ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอย่างที่สองที่เพื่อนๆต้องดูนะครับก็คือถ้าศัตรูมีจุดอ่อนแค่ไฟกับกายภาพล่ะแล้วทีมเราเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับมี Silver Wolf JingYuan แล้วก็ฉิงเช่นะครับซึ่ง Silver Wolf ก็สามารถเพิ่มจุดอ่อนควอนตัมแล้วก็สายฟ้าให้กับศัตรูได้นะครับแล้วโอกาสที่มันจะเป็นสายฟ้าหรือควอนตัมเนี่ยมันคิดยังไงนะครับมันจะคิดตามธาตุในทีมเราเลยเพื่อนๆอย่างเช่นผมมีสองธาตุควอนตัมกับสายฟ้าใช่ไหมครับโอกาสเนี่ยมันก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใส่ควอนตัมสามตัวสายฟ้าหนึ่งตัวนะครับมันก็ไม่ใช่ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า นะมันก็เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นสองจุดนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญมากสำหรับคนที่ต้องการจัดทีม ให้มีประสิทธิภาพสำหรับน้อง Silver Wolf นะครับสำหรับท่าไม้ตาย User Ban ท่านี้นะครับจะใช้พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ หน่วย และมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูโดนลด defense เริ่มต้นที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาถึง สาม turn นะครับ พร้อมกับสร้าง damage quantum ได้ด้วยนะครับ ก็ที่เลเวลสูงสุดนะ จะสามารถลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับ ได้สูงถึง สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นท่าลด defense นะครับที่สูงที่สุดในเกมในตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ต่อมา สำหรับพรสวรรค์นะครับ Silver Wolf จะสามารถทำให้เกิด bug สามประเภทได้ครับ จะมี bug ลด Attack bug ลด Defense แล้วก็ bug ลด Speed นะครับ ซึ่งทุกครั้งที่ Silver Wolf ทำการโจมตีนะครับ จะมีโอกาสพื้นฐานเริ่มต้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมอบ debuff bug ให้กับเป้าหมาย หนึ่ง ตัวไปเลยเวลาสาม turn ได้ครับ ก็ถ้าให้อธิบายเข้าใจแบบง่ายๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill ต่อสู้ หรือว่าท่าไม้ตายนะครับ skill ที่สามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูได้นะครับ Silver Wolf ก็จะมีโอกาสมอบ bug ให้กับศัตรูได้นะครับ ที่สำคัญ bug ที่มอบให้จากพรสวรรค์ตรงนี้ มันสามารถ stack ได้ด้วยนะครับพูดง่ายๆคือยิ่งเราโจมตีเยอะใช้ skill เยอะใช้ท่าไม้ตายเยอะเนี่ยศัตรูก็จะยิ่งติด debuff เยอะขึ้นด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายครับเทคนิคครับสำหรับเทคนิคเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโกงเพื่อนๆเอาจริงตอนแรกผมดูก็เออก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แต่ว่าพอใช้จริงเนี่ยมันสามารถเอาไป counter monster บางประเภทในเกมได้นะครับ ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะ monster ตัวสีทองนะครับที่เหมือนนักเวทอะโผล่เข้ามาปุ๊บมันทำการโจมตีเลยใช่ป่ะ แต่ถ้าเราใช้เทคนิค Silver Wolf นะครับ มันจะสามารถเบรกเกราะของ monster ได้ แล้วก็ติดสถานะเบรกจากควอนตัมนะครับ monster มันก็จะโดนหน่วงนะครับทำให้เราสามารถสวนกลับได้นะครับ ซึ่งเทคนิคของ Silver Wolf ทำอะไรได้นะครับ Silver Wolf จะทำการโจมตีศัตรูและเข้าการต่อสู้ ซึ่งจะสามารถสร้าง damage quantum ให้กับศัตรูได้นะครับ และถ้าตามปกตินะครับ คือถ้าเราทำ damage quantum ใส่ศัตรูเนี่ย ศัตรูตัวไหนที่มีจุดอ่อนควอนตัมอยู่นะครับ มันก็จะโดนลดเกราะใช่ป่ะเพื่อนๆ แต่ความสามารถของ Silver Wolf เนี่ย มันไม่จำกัดแค่ควอนตัมเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นจินตภาพ เป็นไฟ เป็นลมนะครับ Silver Wolf สามารถโจมตีเข้าได้ทุกจุดอ่อนเลยนะ และถ้าจุดอ่อนมันโดนทำลายนะครับ มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ทำลายจุดอ่อนของควอนตัมได้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Silver Wolf นะครับ ต่อมาเรามาดูลำดับของ Silver Wolf ดีกว่าว่าเวลาใช้จริงเนี่ย Silver Wolf นะครับมันควรอยู่ตำแหน่งไหนนะ ตรงนี้เนี่ยมันก็มีเทคนิคนิดนึงด้วยนะ คือถ้าเพื่อนๆให้ Silver Wolf นะครับใช้ท่าไม้ตาย รวมไปถึง skill E หลังจากที่ศัตรูออก action นะครับ ทีมของเพื่อนๆเนี่ยจะมีโอกาสใช้ skill สาม turn นะครับก่อนที่ debuff Silver Wolf จะหมดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆให้ Silver Wolf ใช้ไม้ตายก่อนถึง action ศัตรูนะครับ ก็ดูจากลำดับในรูปได้เลยนะจำนวน turn ที่เพื่อนๆจะเหลือนะครับเวลาใช้ skill เนี่ยมันก็จะเหลือเพียงแค่สอง turn เท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับ speed ของทีมเพื่อนๆด้วยนะ ตรงนี้ก็ฟังๆไว้นะครับ แล้วก็เวลาใช้จริงเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองไปแบบประยุกต์กับ speed ของทีมเพื่อนๆเองอีกทีหนึ่งนะครับ และต่อมาครับเรามาพูดถึงการปั้น Silver Wolf บ้างดีกว่า ว่า Silver Wolf ตัวนี้นะครับเราจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับเซตอุปกรณ์ Silver Wolf ที่ผม recommend นะครับเซตที่ดีที่สุดที่เหมาะกับ Silver Wolf ที่สุดนะครับณ patch ปัจจุบันเลยก็คือเซตควอนตัมเพื่อนๆอันนี้เนี่ยผมให้ top สุดเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับส่วนเซตที่สองนะครับสำหรับคนที่อยากจะ build Silver Wolf ง่ายๆอยากจะเรียงลำดับ speed ของทีมนะครับผมก็แนะนำเซตคาวบอยครับเพราะว่าเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่หาง่ายนะครับและถ้าเพื่อนๆใส่ครบเซตนะครับมันก็ยังได้ boost speed มาฟรีๆอีก หกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะส่วนใครที่ไม่มีทั้งสองเซตนะครับทั้งควอนตัมแล้วก็คาวบอยเพื่อนๆสามารถใส่อะไรไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ครบเซตก็ได้หรือว่าถ้ามีเซตทำลายล้างนะครับกับเซตถึกเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ให้ Silver Wolf ก่อนได้นะครับเพราะว่าถ้าใครที่เปิด อี ศูนย์ ถึง อี สอง นะครับส่วนมากหน้าที่หลักของ Silver Wolf เนี่ยมันจะเป็น role debuffer อยู่แล้วนะครับไม่ใช่ damage หลักนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถใส่ไปก่อนได้เลยนะครับส่วนจักรวาลประดับนะครับที่แนะนำเนี่ยก็มีถึง สี่ อันเลยเพื่อนๆ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสายเลยนะสำหรับอันแรกนะครับก็จะเป็นสายเน้น gen gauge พลังงานนะครับก็สำหรับรายละเอียดของการ gen gauge เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอธิบายอีกทีหนึ่งนะส่วนสาย damage นะครับก็ใส่เซต damage ปกติได้เลยนะแล้วก็อย่างที่สามนะครับจะเป็นสาย support นะก็จะมีเป็นเซตเพิ่ม Effect Hit Rate กับเซต boost พลังโจมตีให้กับทีมนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถบิวตามสายที่อยากจะเล่นได้เลยนะครับส่วน stat ของอุปกรณ์นะครับควรจะมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของเสื้อที่แนะนำจะมี Effect Hit Rate นะครับ Crit Damage แล้วก็ Crit Rate ครับอย่างที่สองนะครับในส่วนของรองเท้าอันนี้ fix เลยนะครับ Silver Wolf ผมว่ายังไงก็เหมาะกับรองเท้า speed มากที่สุดนะส่วนลูกแก้วโอ๊บ ก็จะแนะนำเป็น damage quantum นะครับสำหรับคนที่เล่น อี ศูนย์ ถึง อี สอง นะแต่จากที่ไปฟังมานะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ปลดถึง อี หก late game orb ที่ดีที่สุดของ Silver Wolf สาย damage นะครับจะเป็น orb Attack นะแล้วก็สุดท้ายครับหางนะครับสำหรับหางเนี่ยก็จะมีแนะนำเป็น Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Regen พลังงานครับสำหรับการเลือกหางนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะส่วน stat รองที่ recommend นะครับของ Silver Wolf อันแรกสุดเนี่ยผมให้ top เลยก็คือ Speed กับ Effect Hit Rate ครับแต่ว่า Effect Hit Rate เนี่ยคือเพื่อนๆต้องดูนะถ้ามันพอแล้วอ่ะก็ไม่ต้องหาเพิ่มก็ได้นะครับไปลงค่าอื่นได้เลยนะรองมาจะเป็น Crit Rate กับ Crit Damage นะครับอันที่สาม Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็อันที่สี่ Effect ทำลายล้างนะครับก็หลังจากที่เรารู้เซตอุปกรณ์คร่าวๆแล้วนะครับต่อมาเรามาลงรายละเอียดในส่วนของ build ดีกว่าว่าเราจะต้อง build ยังไงนะครับซึ่งอย่างแรกสุดนะครับที่เพื่อนๆต้องคำนึงนะครับของ Silver Wolf เนี่ยก็คืออัตราสร้างสถานะครับตรงนี้เนี่ยผมทำสรุปมาให้เลยนะส่วนใครที่อยากจะลงลึกรายละเอียดนะครับผมมีทำคลิปอธิบายอัตราสร้างสถานะไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูเพิ่มเติมตรงนั้นได้นะครับสำหรับความสามารถของ Silver Wolf นะครับที่ Level Max สุดนะครับแต่ละอันเนี่ยมีโอกาสพื้นฐานในการติด debuff เท่าไหร่บ้างนะครับตรงนี้ผมก็เขียนไปแล้วนะการโจมตีปกติหรือว่า Trace นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ skill โจมตี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ท่าไม้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็น Silver Wolf อี ศูนย์ นะครับเพื่อนๆจะต้องมีอัตราสร้างสถานะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์นะครับจึงจะสามารถทำให้น้องเนี่ยไล่ debuff ทุกอันนะครับได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าใครสามารถปลดถึง อี สอง ได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ลดไปแบบเกือบครึ่งเลยเพื่อนๆซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยนะว่า อี สอง ของ Silver Wolf มันเป็นอะไรที่โกงมากครับด้วยความสามารถ Zombie Network เมื่อศัตรูเป้าหมายเข้าสู่การต่อสู้นะครับจะถูกทำให้ การต้านทานสถานะของเป้าหมายลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าทางทีมเรานะครับไม่เฉพาะตัว Silver Wolf เองนะ คือถ้าทีมเพื่อนๆมีตัวละครตัวอื่นที่สามารถสร้างสถานะได้นะครับ มันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนสถานะต่างๆได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ปลด Silver Wolf E สอง นะครับ อัตราสร้างสถานะที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบสามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับสำหรับอัตราสร้างสถานะนะครับได้จากไหนบ้างนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมสรุปมาแล้วเพื่อนๆ Trace ของ Silver Wolf เองนะครับได้มา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดใครที่เล่น อี ศูนย์ นะครับ stat หลักของเสื้ออาจจะต้องใช้เป็น Effect Hit Rate นะครับ เพราะมันจะได้สูงถึง สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับจากตรงนี้นะ ส่วนออฟลองของ Relic นะครับทุกส่วนเนี่ย ถ้าได้อัตราสร้างสถานะมานะครับ มันจะสูงตั้งแต่ สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับของสีทองนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ใช้ Offset เพิ่มอัตราสร้างสถานะนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และสุดท้ายก็จะได้จาก Lightcone นะครับ ซึ่งถ้าใครที่เป็น อี ศูนย์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ Lightcone แจกไปเถอะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ เพราะว่า Lightcone แจกเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆวน ulti ได้ง่ายมากๆนะครับ และยังได้อัตราสร้างสถานะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับก็ใครที่อยากให้ debuff ทุกอย่างของ Silver Wolf ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ อี ศูนย์ เนี่ยอัตราสร้างสถานะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันยากไปนะครับ อย่างน้อยที่สุดที่เพื่อนๆต้องทำให้ได้นะครับ ก็คือ เก้าสิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะมันจะทำให้ทั้ง skill โจมตีแล้วก็ทำให้ตายนะครับ โอกาสติดมันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า skill โจมตี Silver Wolf มันเป็น key ของ Silver Wolf เลยนะครับ ดังนั้นน้อยสุดนะครับ ต้องทำให้ได้ เก้าสิบหกจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่เล่น อี ศูนย์ นะ ก็สำหรับอัตราสร้างสถานะของ Silver Wolf จบไปนะครับ ต่อมาที่เพื่อนๆต้องดูนะครับ ก็คือทำยังไง Silver Wolf เราจึงจะสามารถวน loop ท่าไม้ตายได้ใน สาม turn ก่อนที่ debuff ไม้ตายมันจะหมดนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมก็ทำสูตรคำนวณมาให้หมดแล้ว โดยเซตแรกนะครับสำหรับคนที่เล่นน้อง อี ศูนย์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Lightcone Event นะครับ combo ที่เพื่อนๆต้องใช้ก็คือ Q E A A ครับ Q คือไม้ตาย E คือ skill กดใช้ แล้วก็ A คือการโจมตีปกตินะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ครบตามนี้นะครับ แล้วใส่จักรวาลประดับ gen พลังงานนะครับ เพื่อนๆจะสามารถทำให้เกจไม้ตายครบอีกรอบได้เลยนะ ซึ่งออฟเชือกนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็น regen พลังงานด้วยนะ ใส่เป็นเชือกโจมตีได้เลยนะครับ ส่วนเซตที่สองนะครับสำหรับคนที่ปลด Silver Wolf อี หนึ่ง นะครับ คือมันจะช่วยในส่วนของการ gen พลังงานได้เยอะมากเพื่อนๆ หลังจาก Silver Wolf ปล่อยท่าไม้ตายโจมตีศัตรูทุก effect debuff หนึ่งเอฟเฟกนะครับจะสามารถฟื้นฟูพลังงานให้ Silver Wolf เพิ่มได้ เจ็ด หน่วยครับ และตรงนี้สามารถ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ นั่นหมายความว่า Silver Wolf จะได้พลังงานคืนมาถึง สามสิบห้า หน่วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ปลด อี หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนมาใช้เป็น Lightcone ประจำตัวได้นะ เพราะตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถช่วยเร่ง damage ให้กับเพื่อนๆได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ ulti ตอนที่ศัตรูมี ห้า debuff นะครับ แล้วใช้ คิว อี เอ เพื่อนๆจะได้พลังงานคืนมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้าหก หน่วยนะ พูดง่ายๆก็คือสามารถใช้ไม้ตายอีกรอบได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึง ตรงที่จักรวาลประดับของเพื่อนๆนะครับจะต้องใช้เป็นเซต Regen Mana แล้วก็ต้องใส่เชือกพลังงานด้วยนะครับ ส่วนเซตที่สามนะครับ อันนี้ก็ อี หนึ่ง เหมือนกันครับ ถ้าใครที่ไม่ใช้ Lightcone ประจำตัวนะครับ ใช้ Lightcone แจกปลดตันนะครับ อันนี้เนี่ย สามารถวนท่าไม้ตายได้ง่ายมากนะ มันก็จะใช้เท่ากับอันข้างบนเลยครับ คิว อี เอ ครับ โดยที่เพื่อนๆใส่เซต regen mana เหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เชือกพลังงานแล้วครับ สามารถเปลี่ยนไปใช้เชือกพลังโจมตีได้เลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็คือ ulti ตอนที่ศัตรูมีสี่ debuff ก็เพียงพอแล้วนะ ซึ่งศัตรูมีสี่ debuff เนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ คือถ้าเพื่อนๆกด E แล้วก็กดไม้ตายเนี่ยยังไงมันก็เกินสี่ debuff อยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเซตที่สี่นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับเซตข้างบนเลย สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเดียวนะครับ ก็คือจักรวาลประดับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เซตอะไรตามใจชอบได้เลยนะ แต่เงื่อนไขก่อนที่เพื่อนๆจะใช้ไม้ตายนะครับ คือเพื่อนๆจะต้องใช้ตอนที่ศัตรูมีห้า debuff ขึ้นไปนะครับ ส่วน Lightcone เนี่ยก็จะเป็น Lightcone event เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับอัตรา regen พลังงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆรู้ทั้งหมดแล้วนะ เพื่อนๆก็ต้องลองไปบิวดูนะครับ ทั้งอัตราสร้างสถานะ แล้วก็อัตรา regen พลังงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้ตามนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเวลาที่เพื่อนๆเอาไปเล่นจริงนะครับ มันจะ combo สนุกมือมากนะสำหรับ Silver Wolf นะครับ อ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายนะครับ บิวที่ดีที่สุดของ Silver Wolf นะครับ ท้ายสุดแล้วเนี่ย หลังจากที่เพื่อนๆทำอัตราสร้างสถานะการ regen พลังงานถึงเป้าแล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องดูตามมานะครับ ก็คือพลังโจมตี crit rate แล้วก็ crit damage นะครับ เพราะ skill ของ Silver Wolf นะครับ ต้องบอกว่า base damage ของมันอะถือว่ามี damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ ดังนั้นต่อให้สายไหนก็ตามนะครับ ถ้าไป late สุดๆจริงๆเนี่ย ยังไงก็ควรจะบิวให้ Silver Wolf เนี่ยมี damage ติดตัวเพิ่มไปด้วยน่าจะดีที่สุดนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นไกด์สำหรับ Silver Wolf อี ศูนย์ ถึง อี สอง นะครับสำหรับช่องของผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับข้อมูลถ้าตรงไหนมีข้อผิดพลาดยังไงเนี่ยผมก็ขออภัยไว้นะที่นี้นะ เพื่อนๆก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะมันจะได้ประโยชน์ถึงสองอย่างเลยนะอย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่างที่สองเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปใหม่นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ละกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
のこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター。